เบิ่งกันนะ ป๊าด เฮ้ย ป๊าด พี่น้อง เต้นว่าคักเลยอยู่ทางใน พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ป๊าด ป๊าด พี่น้อง ป๊าด มาถืกคักถืกแน่แท้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับตั๊กกี้เซียนกุ้งครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับพาพี่พี่น้องนะครับ มายามตุ้มดักกุ้งนะครับ ตั๊กกี้เซียนกุ้งได้มาใส่ไว้เมื่อวานรอบค่ำนะครับ แต่เสียดายนะครับ ขออภัยที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับพี่น้อง มายามนำกันยามเช้าคือเก่านะครับผม มื้อนี้นะครับเฮาใส่ที่ใหม่นะครับพี่น้องครับ เป็นฝั่งตรงข้ามทางพุ้นนะครับ ก็คือฝั่งโรงสีนะครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าเฮาบ่เคยใส่นะครับ ช่วงหลังๆมานี่นะครับ สำหรับต้นปีนี้นะครับ บ่ค่อยได้ใส่เลยนะครับผม มีแหน่ตั้งแต่อันฝั่งบันไดทางนั้นนะครับ แต่ว่าทางนี้เฮากระจายมาสามอันนะครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกแหกหมานนำกันนะครับพี่น้องเฮานะครับ สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เบิ่งกันนะ สิพอได้ลุ้นบ่ หลังแรกก็ฮู้เลยนะพี่น้อง อ่ะ โอ้ ถืกอยู่เด้ครับพี่น้อง ก็ไคแน่อยู่พี่น้องครับ บ่ได้ถือว่าขี้ร้ายนะครับ อู้ เหงื่อเบิดเลยตัวนี้ คันเหงื่อบ่เบิดสิม่วนอยู่นี่ อันนี้เหงื่อถุงมันเบิดนะครับ อยู่ในถุงนะ หลังแรกไปแล้วนะครับ ดีแล้วล่ะ เฮาบ่ได้ใส่ทางนี้หลายนะครับ เพราะว่าคันใส่หลายก็สิบ่ค่อยถืกปานใดนะครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ มื้อนี้เฮาใส่ไป 12 หลังครับพี่น้องครับ 12 หลังเท่านั้นนะครับ เฮาใส่หม่องบ่เคยใส่ครับพี่น้อง เอา อันนี้คือถืกอยู่ละหั่นบาดนี้ เอาพี่น้อง อันนี้คือถืก <laughs> อันนี้ถืกบักอย่างคักเลย เอา นี่นะครับ ปลามัดกับเขานำ เดี๋ยวล้างตุ้มดีๆก่อน อ่ะ มาบาดนี้ โอ้ อันถืกอันบ่ถืกตัวนี้ โอ้ เงินเหรียญบาท สงสัยหลุดออกจากกระทง บ่เป็นหยัง เฮาบ่เก็บครับพี่น้อง บ่มีเก็บครับ เอาไว้นี่ล่ะ อันนี้อยู่ในป่าครับพี่น้อง ฝั่งตะวันออกเฮาบ่ได้ใส่เด้อครับ เฮาไว้ถ้าใส่มื้ออื่นนะครับ ใส่มื้อแลง เฮาสิใส่ซุมื้อบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวกุ้งมันสิจับทางได้ มันสิไปบอกกัน ใช่ล่ะ อู้ อันนี้คือหนักแท้วะ อู้ ถืกเด้อครับพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ล่ะ โอ้ คาน้ำ เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อน มันเคลียร์พันขาแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องนี้ครับพี่น้องครับ บ่ค่อยได้ใส่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ หลังๆมาเฮาปะละเลยหม่องนี้ไปเลยนะครับ แต่เก่านี่ถืกหลายเด้พี่น้อง บ่อนนี้ เบิ่งกันนะ ปาด ห่วย ปล่อยปละละเลยบ่ได้ตัวนี้ <laughs> โอ้ถืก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 พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับกุ้ง นะครับ ปลามัดมีอยู่ตัวหนึงนะครับนอกนั้นก็เป็นกุ้งหมดเลย มาดูตรงนี้พี่น้องมาดูตรงนี้ครับ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ อ่ะลงหม้องนี้ ระมัดระวังในการเดินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ ใครเนี่ยอยู่พี่น้องปะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ มาพี่น้องมา ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้สองหลังมีตะกร้านำหลังหนึ่งครับ พี่ง่าเฮาเฮียอยู่พี่ แต่ว่าจักเฮียแต่ยามใด <laughs> สิแม่นง่าอันพวกฝาซี่นะครับพี่น้องเพราะว่ามันไอ้หาลางอันมันหลุดหลายเที่ยล่ะนะครับ เบิ่ง โอ้ ถือว่าถืกหลายอยู่เด้พี่น้องนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งตะกร้ากันนะครับ ตะกร้าเฮานี่ตะเกาบ่มีพลาดเด้พี่น้อง เบิ่งกันนะมันสิเป็นจั่งใดนะครับ เฮ้ย ปาดพี่น้องเต้นว่าคักเลยอยู่ทางใน เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ เบิ่งกันหุ้ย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 เสียงแตกสวดเลยเอาเดี๋ยว ตุ้มเอาไว้หันก่อนเดี๋ยวเอาตะกร้ามาก่อนนะครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งกันนะ อุ้ยตะกร้าเอาเที่ยวเว้ย ดูพี่น้องหนึ่งสองสามปาด ปาดพี่น้อง ปาดมาถือคักถือเนี่ยเที่ย ปาดพี่น้องครับอันนี้ก็ถือ อันนี้ไหมอันนี้บ่มีพลาดเลยพี่น้อง ปาด ถ้วยน้อยนึงเลยล่ะนี่ โอ้เป็นเทเป็นตะเฮ็ดใส่อยู่พี่น้อง อุ้ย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 ปิดไว้ก่อนสิออกปาดขนาดบ่ได้มัดเด้นี่พี่น้องเดี๋ยวผมไปเก็บตุ่มหลังนั้นก่อนพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งสุดท้ายของเรานะครับพี่น้องครับโอ้มันหมานเด้อปูเด้อ แตกสวดแตกสวดเลยเด้อปู ไปเปียกอีกแล้วข่อยพี่น้อง <laughs> เลิกครับเลิกเลิกมองนี้เลิกอู้ เป็นจั่งใดเนาะบานนี่ ซุมมื้อนี้ เบิ่งหลังแรกครับ มา อู้ขึ้นหนักถูว่ะ แตกสวด ป๊าด ยินเสียงบ่พี่น้อง อื้อหือพี่น้องดูตูดครับ ตูดตุ้มนะครับไม่ใช่อะไรครับ สุดยอดเลยพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตไปไว้ก่อนนะครับ นี่ละไว้น้ำกันนี่ละ มันหมานพี่น้องมันหมาน มาพี่น้องมายามอีก4หลังต่อสุดท้ายแล้วพี่น้องโอ้ อันนี้เกี่ยวมันขวม ป๊าดแต่ขนาดเก็บขวมก็ยังถือพี่น้อง คุณนะ มา หลังนี้บ่มีพลาดแน่ๆละ รับประกัน 1000% กำกึกซึกครับ สุดยอดเลย ป๊าด กำกึกซึกพี่น้อง อีก2หลังสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โอ้ข่อยถือใส่ลงมานำกันเลยพี่น้อง เอา เบิ่งกันนะ โอ้โห พี่น้องครับ บ่มีพลาดเลย นะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้อง ก่อนสิกลับนะครับ โอ้บักหอยมาซ่อมอยู่ปากมัน อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับมาสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ปาด หลังสุดท้ายแม่มาถือคักที่หันบานนี้พี่น้องปาด สุดยอดเลยบานนี้หลังนี่กำกึกซึกเลยพี่น้องครับปาด อุ้ยปะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับพี่น้องไปเคาะกันเบิ้งครับพี่น้องครับผมครับ มันหมานพี่น้องมันหมาน นี่ครับพี่น้องครับ12หลังของเราครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิเคาะให้เบิ่งสดๆกันเลยครับพี่น้องครับมา พี่น้องครับนี่เดี๋ยวผมเคาะให้เบิ่งพี่น้องมา มีแต่แบบว่า มันครับ 100% เลยพี่น้องมื้อนี้ ผมมีพลาด เอาเบิ่งหลังแรกแหกมันนำกันครับพี่น้องครับ พูดนะ โอ้ยมาท่านพอดีแล้วเนาะบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ลูกค้า <laughs> เอา มัน
ใส่กุ้งใส่กุ้ง
นี่ครับมาเบิ่งกุ้ง
โอ๊ย
หน้าเบิ่ง
ฮะ ยังก่อน
แค่นี้นึง
นี่เบิ่งเบิ่ง
แค่นี้นึง
โอ้ยเสียงว่าได้แล้วจอบนะ
แค่นี้ยังไงเบิ่งนี่
แค่นี้นึง
เอากุ้งมานี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องครับนี่คือ
เอาอยู่บ่มีแนวกินนะ
ตะกร้านะครับนี่พี่น้อง
แบ่งให้แน่
ได้ครับได้ครับบ่มีพลาดครับพี่น้องนี่ตะกร้าของเรา
ป้าป่าเมียอยากได้
ไอ แอบลง YouTube ด้วยไอ้ลิ้นไปลง YouTube ด้วยนั่น
ไปเล่นลง YouTube ป่ะ กุ้งนะจ้ากุ้ง
ลอง
เอานี่ เบิ่ง สวัสดีจ้า
โฆษณา
สวัสดีจ้า
พบกับไอรินเซียนกุ้ง ไอรินเซียนกุ้งกัน
เอาดีๆเอาดีๆ
<laughs> โอ้ย
<laughs>
ยูทูบเบอร์หน่อย เอาพี่น้องเบิ่งต่อไปครับจะเข้าพี่น้อง
แต่
โอ้มีแต่มันหมานเด้อวันนี้
นี่
บ่ได้ใส่เบิด
แต่ปลา
นี่ครับโอ้ย นานกว่าพอดีเด้นี่พี่น้องกะสันว่าสิ
เสียงบ่ได้ดอก
เสียงไว้อยู่ เรามาผ่านแต่มื้อวานมื้อก่อนแล้วเราสิเอาแต่มื้อวานมื้อก่อนแล้ว นี่ครับอู้หลังนี่ไหมนะ
อืม
อู้ปลา
ใส่ไว้ยามมึงเว้นนะนี่
ปลาปลา
เฮ้ยกลางเว้นบ่
ปลา
โอ้
ฮะ
เนี่ยไตออกกับพวกนั้น
เอากุ้ง
ออกมาแต่งสิจอมัน
เออแล้วมาแต่เด็กพุ่น บ่
เอา
โอ้โอ้
ข่อยแล้วมาส่งล่ะ
ตามันแหม่
เอาแม่
ข่อยมาส่งล่ะตั้งแต่พาตีกองดึก
นี่พี่น้อง
พี่น้องสวัสดีจ้า
เบา
เออสวัสดีจ้ายังอยู่หลังกล่อง
มาเด้อมื้อหน้ามาเด้อ มาเด้อมื้อหน้ามาดักเด้อ
อันนี้กันเลย
เหนียว
ใส่ได้หลายหลังมันก็สิได้อยู่
ได้อยู่ครับอันนี้ใส่ 10หลัง
พูดถึงว่ายามมื้อเว้นก็ได้
นี่คือเป็นมันแดดวะ
เออแดดตอนมันสิเข้าดี มันเช้าหนาวแล้วไหม
ติดไปไกลๆ
ครับพี่น้องครับนี่คือผลงานของเรานะครับโอ้ลูกค้าก็มาท่วมพอดีครับพี่น้องครับบ่ได้ไปส่งยากดอกมื้อนี้ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องสดๆเป็นๆนะครับหมานครับใส่แค่12หลังครับฝาซี่นี่ถือหลายตะไนครับแต่ว่าก็ถือคือหลังเรามื้อนี้ ครับผมนี่ผลงานนะครับ สุดยอดเลยเงี้ยหัวหันปลาดุกคือเก่านี่แหละมันง่ายครับ มันมีหยังมากมายครับนี่บักหอยหน่อยนึงปลามัด4-5ตัวนะครับ นี่ บ่แม่นหน่อยเด้นี่ โอ้ย สดๆเลย กุ้งยามฮ้อนมันเป็นจังซี่ล่ะครับ เพราะว่า มันสิเต้นดงเด้งดงเด้งสิล่ะบ่น้อยเด้ครับพี่น้อง ก็สิประมาณ7ขีด8ขีดนี่ล่ะบ่ถึงโลดอกมื้อนี้เพราะว่าเราใส่หน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้น้ำลดจังหน่อยก่อนเราจังสิไปวางมุ้งนะครับสำหรับปีนี้นะครับ เพราะว่าพื้นมันทันได้เรียบปานใดแต่ว่าตุ่มซ้ำตาซ้ำตุ่มเราก็ได้บักอย่างหลายนะครับตอนนี้ โอเคครับ มื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อเจอกันมื้อหน้าครับคลิปต่อไปครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ